สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้อากาศเย็นสบายนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผลไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งก็คือเชอร์รี่หวานหรืออะเซโรลาเชอร์รี่นะครับ เชอร์รี่ชนิดนี้นี่ต่างกับเชอร์รี่ของไทยยังไง เชอร์รี่ชนิดนี้นี่จะมีรสชาติหวาน อมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งจะต่างกับของไทยคือ เชอร์รี่ของไทยนี่จะมีรสชาติที่เปรี้ยวอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะรับประทานเป็นผลสดได้เลยนะครับสำหรับเชอร์รี่ชนิดนี้ นะครับ ลักษณะผลของเขาก็จะเป็นผลกลมๆนะครับ ติดผลดกมากนะครับ เราก็รู้กันอยู่ว่าเชอร์รี่นี่มี วิตามินซีที่สูงมากนะครับ เห็นไหมครับว่าติดผลดก มากๆเลยนะครับ ต้นนี้ปลูกจากกิ่งตอนนะครับโตไวมากเลย แล้วก็การติดผลของเขาเนี่ยติดผลตลอดทั้งปี นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ เห็นไหมครับ ก็ติดผลดกอย่างนี้เราก็แบ่งนกแบ่งกระรอก กินด้วยนะครับ เราก็มาเพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายกันนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกัน โดยการปลูก เชอร์รี่หวานนะครับไว้สักต้นหนึ่ง ถ้าสีเข้มๆความหวานก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ